อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการจับกลุ่มซ้อนแผนนายอำเภอแม่วงนะครับตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบซ้อนแผนจับกลุ่มนายอำเภอแม่วงคาห้องทำงานฐานทุจริตเรียกเก็บส่วยบ่อนไก่แลกออกใบอนุญาตและเรียกเก็บเงินรายเดือนเกินจริงครับ
ค่ะ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.พร้อมนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.เจ้าหน้าที่ปปช.จังหวัดนครสวรรค์และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.เข้าจับกุมนายประสิทธิ์สงวนนามสกุลนายอำเภอแม่วงในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบภายในห้องทำงานบนที่ว่าการอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
โดยพฤติกรรมของนายประสิทธิ์จะเรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการสนามไก่ชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ค่ะ แลกกับการออกใบอนุญาตเพื่อให้สามารถจัดให้มีการเล่นการพนันได้ โดยเรียกเก็บเป็นรายเดือนเดือนละ 3,000 บาทค่ะ เกินกว่าความเป็นจริงที่จะเสียค่าธรรมเนียมสังเวียนละ 220 บาทต่อเดือน อ้างว่าเป็นค่าดูแลทำให้ผู้ประกอบการจำยอมจ่ายมาแล้ว 2 เดือนค่ะ ก่อนจะประสบกับสภาพคล่องทางการเงิน จนถูกบังคับให้จ่ายล่วงหน้าอีก 3 เดือน และยังข่มขู่ว่าหากไม่จ่ายเงินจะถูกปิดสนามไก่ชน จึงนำเรื่องเข้าร้องเรียนค่ะ จนนำไปสู่การวางแผนให้ผู้เสียหายนำเงินส่วนที่เหลือไปจ่ายกับนายประสิทธิ์ ก่อนเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมเงินของกลางค่ะ และเบื้องต้นนายประสิทธิ์ให้การปฏิเสธ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนก่อนเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน สรุปสำนวนส่งต่อให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ